ก็ตอนนี้ผมอยู่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม เป็นอุทยานแห่งชาติที่ติดทะเล แล้วก็มีวิวภูเขาที่ สวยและแปลกตามาก จากเด็กอีสานนะครับ ซึ่งสวยมาก หาดทรายก็ดู สะอาดสะอ้านดีนะครับ แน่นอนแหละครับว่า ต้องสะอาดเพราะว่าเป็นพื้นที่อุทยานนะฮะ ก็บรรยากาศดีมากครับ คนก็ไม่เยอะเลย มีแค่ 3-4 เต็นท์เองนะฮะ แต่ว่าฝั่งโน้นสวยมาก ต้อง เดินไปดูกันหน่อยฝั่งนั้น ตรงนี้ก็มีเรือ ชาวบ้าน สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไป กางเต็นท์กันดีกว่าครับ ไป นี่ก็ กางเต็นท์เสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็พยายามที่จะกาง flysheet นะฮะ กางไม่ได้เลยเพราะว่า ลมแรงมาก เป็นพื้นทรายด้วยนะฮะ แล้วก็สมอมันไม่เกาะทรายนะ ถ้าเป็นพื้นดินก็ว่าไปอย่าง วิวดีมาก ตื่นมาก็จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้น แสงกำลังสวยเลย ฝั่งนู้นสวยมาก เดี๋ยวสักพักจะเดินไป เก็บภาพสักหน่อย ด้านหลังที่เป็นภูเขาก็สวยมาก มีอ่างเก็บน้ำตรงนั้น สวยมากครับ ชอบมาก ตกเย็นมาน้ำก็ เริ่มลดลงเรื่อยๆ ให้เป็นพื้นดินกว้างขึ้น พรุ่งนี้เช้าเราน่าจะเดินไปตรงนู้น
ตอนนี้เวลา ตี 4ฮะ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ จะ มาถ่าย ทางช้างเผือกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเห็นทางช้างเผือกหรือเปล่าครับ
สบายดีครับ
สบายดี
ตื่นมาตี 4มาล่าช้างแต่มีหมอก แต่เสียใจมาก
เห็นช้างไหมครับ
เห็นครับเห็นเป็นดาวแต่ถ่ายไม่ได้เซ็งมากครับ
เมื่อคืนไม่ได้นอนครับ ไอ้นี่กวนครับขโมยทิ้งขยะครับ
ไอ้ไหนฮะ ไอ้จุก
ฮะ
ไอ้จุก
ชื่ออะไรนะ
ไอ้จุก
มีชื่อแล้วเหรอ
ใช่ ยุงเยอะไหมครับ
ไม่มียุงครับ
แล้วตื่นเช้ามายุงเยอะมากเลยนะ
บอกที่ไม่มียุงเลย
เหรอ
นอนเปิดนี่เลย เย็นมาก สบายใจ
เฮ้ย เพราะว่าโทรศัพท์ไปถ่ายอยู่ ทำฝาตัวนี้หล่น แล้วก็มันก็หงายขึ้นแล้วทรายก็กระเด็นเข้าไป
อ๋อ
เต็มร่องข้างใน
เป็นอุบัติเหตุ
วันนี้
เสียใจอยู่ไหม
ไม่ใช่
เสียใจเหรอ
แล้วก็เอามาปิดแล้วมันก็ หล่นลงไปเรียบร้อย
เดี๋ยวสักพักนะครับเราจะไปเก็บขยะ ขยะขวดน้ำเก็บเต็ม ทำไมงงว่าทำไมคนไม่สนใจ
ใช่ครับก็
นี่ เราด้วย <laughs> เรา
ไม่เราจะไปเก็บยังไง กำลังจะไปประทับตา อุทยานนะครับ ซึ่งจะ ประทับทุกที่เลยที่ไปอุทยาน
พญานครนี่มันเดินไกลไหมครับ
ก็ถ้าว่าน้องเดินก็สองลูกเขาจากฝั่งนี้นะถ้าป้าไปนู่นก็อีกลูกเขาหนึ่งตกสามลูกเขาอะ แต่ว่าไปกลับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงลูกเขาแรกอะเนาะ
ถ้าเรานั่งเรือล่ะครับ
นั่งเรือก็400ไปกลับนั่งแค่6 คน
มันใช้เวลานานไหมครับ จากเรือ
เรือแป๊บเดียวแล้วค่ะ เพราะเรือมันวิ่งแป๊บเดียวเอง เราก็แค่ขึ้นแค่ลูกเขาเดียว
แต่มันได้ feel กว่าใช่ไหมครับถ้านั่งเรือถ้านั่งเรือมันได้
อะไรนะคะ
feel กว่า
ใช่ถูกต้อง
ได้บรรยากาศ
ถ้าเดินก็ดีอะเดินมันก็ได้วิวเหมือนกันน่ะ
แล้วตัว เรือนี่มันปล่อยจากตัวบึงบัวไหมครับ
ไม่ใช่ใช่คนละที่ค่ะ
อ๋อเหรอครับคนละที่กันเลย
จ้ะ ที่เราไปที่หาดบางปูตรงนี้
อืม
จ้ะเราไปลงท่าเรือที่หมู่วัดบางปูแล้วเราก็นั่งเลาะเลียบเขาไปท่าเนี้ยเดี๋ยวก็ถึงฝั่ง
อ๋อ
แป๊บเดียวแหละนั่งอ่ะ นั่งแป๊บเดียวทีนี้เราแค่ขึ้นแค่ลูกเขาเดียวสมมติถ้าไม่มีเราขึ้นสามลูกเขาอ่ะ นี่มากันกี่คนละคะ
ไม่สามครับ
สามคนทีนี้นั่งได้ลำหกคน
อืม
นี่ถ้าเราอยากไปก็ต้องนั่งอะนะ400 ไปกลับ
ขอบคุณครับ
ครับ
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
นั่งเรือสองเสียงครับ
คือหนึ่งคือใช่กับพี่
ใช่
<laughs>
<laughs>